โอ้ อลังการมากๆ Amazing มากๆ นี่ฝนไม่ได้ตกนะแต่เปียกอะเพราะว่าไอของน้ำตกอะมันโดนโอ้โห สุดยอดสุดยอด สมหวังสมหวังไม่ผิดหวังจริงๆ ตอนนี้ผมกำลังนั่งรถ แว้นไปมอเตอร์ไซค์ เพื่อไปน้ำตกตาลกวางสีน้ำตกที่มีชื่อเสียงของหลวงพระบางกำลังแว้นไปนะทุกคนนะ กับระยะทางประมาณสามสิบกิโล ถ้าดูจาก Google Map แล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีลองดูซิว่าผมจะใช้เวลากี่นาที ไปน้ำตกตาลกวางสีไป วิวฝั่งนู้นสวยมากเลยมีหมอกด้วยนะ ธรรมชาติมากทุกคน ตอนนี้กำลังขับรถวิ่งเข้าป่า โคตรธรรมชาติเลย ก่อนจะเข้าน้ำตกตาลกวางสีทุกคนเขาก็จะให้เราเอามอไซค์มาจอดฝากไว้นั่งรถไฟเข้าไป นี่ดีกว่าอ่ะ โอเค คนคนต่างชาติหกหมื่นกีบคนคนลาวสองหมื่นกีบแม่นบอ โอเค พอดีคนเที่ยวเนี่ยเป็นคนลาวหนึ่งคนคนไทยหนึ่งคนก็เลยต้องซื้อตั๋วสองอัน ได้นั่งแล้วทุกคน นั่งนั่งมอเตอร์ไซค์มาจากหลวงพระบางใช้เวลาสี่สิบห้านาที ลงแล้ว แล้วก็เดินเข้าน้ำตกได้เลย ข้างในร่มรื่นมากเลยนะ เหมือนเข้าป่าเข้ามาในป่าเลย ดงดิบอะ อันเนี้ยเขาดูหมีกัน นะหมีอยู่ข้างใน ผมไม่ดูอะ นู่น ไหน อ๋อ นู่นหมีอยู่ลึกๆลึกๆนะ ผมไม่ดูหรอก เรามาช่วงฤดูฝนทุกคนอ่าฉะนั้นเนี่ยน้ำตกเนี่ยสีอาจจะไม่สวยนะมันอ่าสีน้ำมันจะออกเหลืองๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูจุดไฮไลท์ของตรงไหนก่อนตรงนี้ก่อนเหรอไปเดี๋ยวไปดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้จริงๆเนี่ยผมเคยลงไปเล่นน้ำแล้วนะแต่ตอนที่มาเนี่ยน้ำมันไม่แรง น้ำมันจะออกสีเหลืองๆนิดนึงทุกคน นี่คือน้ำตกตาลกวางสีนะครับ น้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศลาว แล้วก็ของหลวงพระบางด้วยนะ คือเอาง่ายๆ ถ้าใครมาเที่ยวหลวงพระบางแล้วน้ำตกตาลกวางสีแห่งนี้ไม่ควรพลาด อยู่ห่างจากตัวเมืองหลวงพระบางประมาณ สี่สิบห้า กิโลนะครับ ก็ไม่ถึงไม่ถึงทุกคน เมื่อกี้ผมจับ จี พี เอส แล้วเนี่ยน่าจะประมาณ สามสิบ สามสิบ โล แต่ใช้เวลาเดินทางเนี่ยผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าขับรถยนต์มาก็ประมาณ สามสิบ ก็ได้นะ สามสิบ นาทีประมาณเนี้ย ทุกคนอลังการมากๆอ่ะ แล้วช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงฤดูฝนแล้วน้ำป่ามันหลากมากทุกคน ต้นไม้ล้มเลยอ่ะที่ตาลกวางสีแห่งเนี้ย สะพานข้ามนะ ยัง ยังมีคนเสี่ยงไปยืนอยู่ที่สะพานเลยเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้น้ำแรงมาก เห็นไหมต้นไม้ล้มเลยนะ เนี่ยต้นไม้ใหญ่มันล้มเลย ยิ่งใหญ่มากๆ มาตาลกวางสีนะต้องไปดูจุดนี้สำคัญสุดแล้วสวยจริงๆปะดูมุมนี้อย่างสวยอย่างสวย เนี่ยแจ่มมากๆแจ่มมากๆ มันว้าวว้าว สุดยอด มาถึงแล้วหายเหนื่อยทุกคน มันสวยจริงๆ เดี๋ยวไปไปไปจุดอื่นๆด้วยทุกคนทุกคนน้ำตกตาลกวางสีแห่งนี้นะ เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในหลวงพระบางนะ เป็นน้ำตกที่มีความสูงทั้งหมด สี่ ชั้นนะ สี่ ชั้นเป็นเป็นน้ำตกหินปูนนะ สี่ ชั้นแล้วสูงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบห้า เมตร แล้วข้างในภายในน้ำตกเนี่ยเขามีการจัดสรรความเป็นระเบียบเรียบร้อยไว้อย่างดี ร้านคงร้านค้าเนี่ยคือเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก คือทุกคนเข้ามาเนี่ยเขาห้ามเอาอาหารเครื่องดื่มเข้ามากินข้างในนะเขามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก เป็นสถานที่แนะนำเลยนะครับว่าทุกคนอย่าพลาดที่จะมาหลวงพระบางก็คือน้ำตกตาลกวางสีแห่งนี้ สวยงามจริงๆและอลังการมากๆ ผมมาช่วงฤดูฝนจะได้เห็นภาพอย่างนี้ แต่ถ้าคุณมาฤดูอื่นที่ไม่ค่อยมีน้ำก็จะได้อีกภาพหนึ่งนะป้าเดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่สวยที่สุดของตาลกวางสีแห่งหลวงพระบางที่รักโอ้อลังการมากๆ Amazing มากๆ ดูคนดูดูดูคน นี่ฝนไม่ได้ตกนะ แต่เปียกอะเพราะว่าไอของน้ำตกอะมันโดน โอ้โห สุดยอด สุดยอด สมหวัง สมหวัง ไม่ผิดหวังจริงๆ โอ้ มันสุดยอดมากเลยทุกคน มันสุดยอดมากๆ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกำลังเดินออกจากน้ำตกตาลกวางสีแล้วครับ สวยจริงๆ ถือว่าประทับใจมากๆนะครับ ถือว่าประทับใจมากๆ แล้วก็อลังการยิ่งใหญ่จริงๆ มาช่วงหน้าฝนมันจะเป็นสีของน้ำป่านะครับ ออกเหลืองๆ แต่ว่าความสวยของตาลกวางสีก็ไม่จางหายไปนะ อยากให้ทุกคนได้มากัน โอเค เดี๋ยวผมออกจากตาลกวางสีแล้วเนี่ย ผมจะไปไหนต่อนะ ทุกคน รอติดตามกันด้วยนะครับ